ชาวเน็ตมอบฉายานี้ให้ต้าเหนิง กัญญาวีร์ พักหลังๆมานี้สวยวันสวยคืนจริงๆค่ะ นับวันยิ่งสวยขึ้นจริงๆนะคะสำหรับนักแสดงสาวต้าเหนิง กัญญาวีร์ สาวเมืองก่อนหน้านี้ต้าเหนิงได้ออกมาโพสต์ภาพของตัวเองขณะเข้าครัวทำอาหารค่ะ แต่ต้องบอกเลยว่าความสวยของเธอนั้นมันทำให้คนหลุดโฟกัสไปเต็มๆ หลังจากที่ภาพนี้ถูกเผยแผ่ออกไปต่างมีแฟนเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมความสวยมากมาย สวยขนาดนี้ว่าตอนนี้ต้าเหนิงได้รับฉายาว่าสวยกินคนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ นอกจากนี้เจเจแฟนหนุ่มยังคอนเฟิร์มอีกด้วยเสียงว่าต้าเหนิงนั้นสวยจริงๆ สวยวันสวยคืนจากวันแรกถึงวันนี้ความสวยของเขาเพิ่มมากขึ้นยังไงครับยกนิ้วโป้งให้เลย ถือว่าคำชมในโลกโซเชียลว่าสวยกินคนใช้ได้กับเขาไหม ใช้ได้ครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานนำมาฝาก จะเป็นอย่างไรเราไปรับชมกันเลยค่ะ